นี่แหละค่ะงานนวราตรีงานใหญ่ที่คนรอมาทั้งปี แต่หลายคนยังไม่รู้ใช่ไหมว่างานนี้คืองานอะไร มาฟังคลิปนี้กันเลยค่ะ นวราตรีนะคะ แปลว่า 9 คืน โดยพิธีนวราตรีนะคะ จะเป็นการบูชาพระแม่อุมาเทวี ซึ่งเป็นเทพีแห่งความรักและความศรัทธาค่ะ โดยในแต่ละปีนะคะ พิธีนี้จะมีจุดไฮไลท์เด็ดเลยอยู่ที่วัดแขกสีลมค่ะ ในช่วง 7 วันแรกนะคะ ของการทำพิธีจะมีการปิดพระเนตรของพระแม่อุมาเทวีค่ะ แล้วก็จะมาเปิดอีกทีในวันที่ 7 นะคะ โดยเชื่อกันว่าวันที่หลังจากเปิดพระเนตรของพระแม่อุมาเทวีแล้วจะทำให้คนที่ขอพรในเรื่องของการขอความสำเร็จในชีวิตนั้นได้ผลด้วยค่ะ โดยคืนสุดท้ายนะคะ คืนที่ 9 จะมีการแห่ขบวนที่แบบอลังการมากๆเลยค่ะ บอกเลยนะคะ ภายในงานจะมีการเต้นรำแบบสนุกสนานมากๆ แล้วก็ภายในงานก็จะมีการแจกอาหารเครื่องดื่มแบบเยอะมากเลยนะคะ ใครมางานนี้บอกเลยว่าทั้งขลังทั้งคึกคักค่ะ ใครเป็นสายมูนะคะ ต้องลองมาร่วมพิธีนวราตรีดู แล้วจะเข้าใจว่าทำไมคนเขาถึงรอกันเป็นปีๆเพื่อมาร่วมงานนี้กันค่ะ